เริ่มกันที่อะไรง่ายๆ อย่าง Smart Watch ซึ่ง Smart Watch เนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็มีเยอะแยะมากมายให้คุณเลือกหลากหลายสเปค หลากหลายสไตล์ หลากหลายราคา หลากหลายยี่ห้อกันแล้ว อย่างที่ 2 หูฟังไร้สายมินิมอล หูฟังเนี่ยมันเป็นไอเทมหนึ่งเลยนะครับ ที่คุณสามารถให้ได้กับคนหลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะใช้ในจุดประสงค์ใด ก็ลองศึกษาดูถ้ายังแบบ basic basic มั่นๆหน่อยคนเขาใช้ Apple ชอบ Apple เนี่ยก็ Apple AirPods ก็ได้ ถ้าเน้นยี่ห้อหน่อยก็จะเป็นแบบพวก Marshall Sony หรืออะไรแบบนั้นนะที่มันจะเน้นยี่ห้อ เน้นคุณภาพเสียงขึ้นไปอีก อย่างที่ 3 Electric Book เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีแท็บเล็ตที่หน้าตาคล้ายสมุด แล้วจุดประสงค์ของมันเนี่ยก็คือการที่คุณจะจดลงไปในนั้น แล้วก็ส่งงานได้เลย อย่างถ้าเกิดว่าคุณอยากได้สุดๆเลยเนี่ยก็ไปแบบ Remarkable 2 หรือถ้าเกิดว่าแบบเฮ้ยงบมีจำกัดก็อาจจะซื้อเป็นแบบ Amazon Kindle เนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีมากๆแล้ว อย่างที่ 4สำหรับสายกาแฟ แล้วก็ชอบเดินทางเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ พวกเครื่อง Espresso Shot แบบอัตโนมัติอะอย่าง Wacaco อะคือคุณสามารถที่จะไปที่ไหนก็ได้ ใส่ผงกาแฟลงไปเมล็ดกาแฟที่คุณบดแล้วเนี่ยใส่ลงไปใส่น้ำร้อน แล้วมันก็จะสกัด Espresso Shot มาให้กับคุณ อย่างที่ 5 คีย์บอร์ดดีๆ อย่างคีย์บอร์ด Keychron เนี่ยก็เป็นหนึ่งแบรนด์นะครับที่ถือว่าเป็น top top ของคีย์บอร์ด mechanical แล้วยังไม่พูดถึงการเป็นเหมือนกับของตกแต่งโต๊ะทำงานของเขาได้อีกด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ดีมาก ๆ เลย อย่างที่ 6 Dyson Airwrap คือ Dyson Airwrap เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในแบบ Top of the Tree ของอุปกรณ์จัดแต่งทรงผมหรือว่าไดร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาเรียกเรียกกันนะและมันเป็นอะไรที่ผู้หญิงทุกคนเนี่ยอยากที่จะได้ ข้อที่ 7 น้ำหอม เมื่อเวลาที่เราพูดถึงน้ำหอมเนี่ยคุณสามารถที่จะมีทางเลือกตัวเลือกเยอะแยะมากมายมากๆ อาจจะเป็นแบบอ่ะ YSL Chanel Dior หรือถ้าเกิดเป็นน้ำหอม niche อย่างแบบ Baccarat Rouge 540 เนี่ย ก็เป็นหนึ่งกลิ่นนะครับที่ได้รับความนิยมมากๆ โดยเฉพาะยิ่งในไทยเนี่ยคือไปไหนทุกที่เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยผมต้องได้กลิ่นผู้หญิงสักคนหนึ่งฉีดกลิ่นนี้ ข้อที่ 8 Body Oil คือเป็นเหมือนกับหนึ่ง Discovery ของผมในปีนี้เลยนะครับ บางครั้งในบางสถานการณ์หรือก่อนนอนเนี่ยผมไม่สามารถที่จะฉีดน้ำหอมได้เพราะมันจะฉุนเกินไปมันจะแบบ อับอวนเกินไปอะ body oil ที่มีกลิ่นน้ำหอมเนี่ยก็สามารถช่วยผมได้ในสถานการณ์ตรงนั้น ไอเดียที่ 9 ครีมทาตัว soi de janeiro คือเป็นหนึ่งยี่ห้อหรือหนึ่ง Product ที่ได้รับความนิยมเป็นกระแสอย่างมากเลยอะมั่นใจว่าผู้หญิงทุกคนที่แบบดูพวกแบบ beauty อะไรแบบนี้เนี่ยก็ล้วนแต่อยากได้มันลอง ข้อที่ 10 ลิปสติกถือว่าเป็นหนึ่งไอเทมที่คุณสามารถที่จะให้ใครก็ได้ ให้เมื่อไหร่ก็ได้ให้ตอนไหนก็ได้ และเขาก็จะชอบก็ลิปคลาสสิกคลาสสิกอย่าง Dior อย่างแบบว่า Chanel อย่าง Tom Ford หรือบางคนอาจจะชอบลิปกลอสหรือ lip oil ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็พวกแบบแบรนด์ Rare Beauty แบรนด์แบบDior เนี่ยก็เป็น 2 แบรนด์ที่กำลังได้รับความนิยม